ปีหน้าค่อยเจอกันใหม่นะบ๊ายบายขอบคุณลุงเอ็กซ์นะคะดูแลดีทุกอย่างเลยหอมแก้มยัง
หอมแก้มยังไง
ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะ มาส่งเราจนถึงสนามบินและดูแลเรากันมา10 วัน นี่ด้วยอันนี้บอกลุงเอ็กซ์ว่าอะไร ขอบคุณลุงเอ็กซ์ก่อน
ค่ะกระดิ่งเอง
ขอบคุณทางนู้นสิลุงเอ็กซ์อยู่นู่นขอบคุณกล้องเอาเร็ว กระโดดกอดหนึ่งที เร็ว เร็ว
จิ๋วเร็ว
เขินทำไมเอาเร็ว กอดกันกอดกัน เดี๋ยวจะไม่ได้เจอกันอีกปีหน้าค่อยเจอกันใหม่นะบ๊ายบายขอบคุณลุงเอ็กซ์นะคะดูแลดีทุกอย่างเลยหอมแก้มยัง
หอมแก้มยังไง
เร็วเขินทำไมอะ